สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ที เอ็ม เอ็น ทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากครับ เชื่อว่าหลายท่าน ที่ชื่นชอบรถมอเตอร์ไซค์คลาสสิกจะถูกใจแน่นอน นั่นก็คือ Yamaha V-Star สองห้าศูนย์ หรือที่หลายท่านอาจจะคุ้นเคยกันในชื่อ Yamaha Virago ครับ ใครจะไปคาดคิดว่า รถที่ดูมีเสน่ห์เหนือกาลเวลาคันนี้ จะยังคงเป็นรถรุ่นใหม่ ที่วางขายอยู่ในตลาดณปัจจุบัน ซึ่งก็คือรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เลยครับ โดยเฉพาะรถรุ่นนี้ยังคงทำตลาดอย่างต่อเนื่องในสหรัฐอเมริกาและแคนาดา และได้สร้างตำนานความสำเร็จ ที่ยาวนานถึง สามสิบเจ็ด ปีเลยทีเดียวครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่คุ้นเคยกับ V-Star สองห้าศูนย์ หรือ Virago รถรุ่นนี้คือรถสไตล์ครุยเซอร์ที่มีความกระทัดรัด แต่มาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียบง่าย และงดงามอย่างลงตัวครับ ย้อนกลับไปเมื่อครั้งเปิดตัว ครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าแปดแปด รถรุ่นนี้ได้รับความนิยมอย่างสูงในญี่ปุ่น และประเทศไทยครับ เนื่องจากสอดรับกับกระแสความนิยมสไตล์อเมริกัน ที่กำลังมาแรงในยุคนั้นครับเพื่อนๆ หัวใจสำคัญของ V-Star สองห้าศูนย์ คือ เครื่องยนต์ V-Twin สองร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ที่ระบายความร้อนด้วยอากาศครับ แม้จะเป็นเครื่องยนต์ที่ดูเรียบง่าย แต่กลับให้สัมผัส และฟีลลิ่งการขับขี่ที่เร้าใจ ในแบบฉบับของเครื่องยนต์ V-Twin ซึ่งในปัจจุบันการผลิตเครื่องยนต์รูปแบบนี้ หาได้ยากมากครับ ทำให้ V-Star สองห้าศูนย์ เป็นรถที่มีคุณค่า และเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับเพื่อนๆ นอกจากนี้ ตัวรถยังถูกออกแบบมาให้เป็นมิตรกับผู้ขับขี่ทุกสรีระครับ ด้วยความสูงของเบาะเพียง หกร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร และตัวรถที่เพรียวบาง ทำให้ผู้ขับขี่ สามารถวางเท้าบนพื้นได้อย่างมั่นคงและสบายครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีรูปร่างเล็ก หรือสุภาพสตรี ก็สามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจครับเพื่อนๆ เสน่ห์ของ V-Star สองห้าศูนย์ ไม่ได้อยู่ที่ความเรียบง่ายในการขับขี่เท่านั้นครับ แต่ยังรวมถึงดีไซน์ ที่คงความเป็นรถคลาสสิกไว้ได้อย่างเต็มเปี่ยม ทำให้รถคันนี้ดูดี และมีสไตล์อยู่เสมอ ไม่ว่าจะยุคสมัยใดก็ตามครับ ท้ายที่สุดนี้ สิ่งที่ทำให้ Yamaha V-Star สองห้าศูนย์ ยังคงยืนหยัดมาได้ยาวนานถึง สามสิบเจ็ด ปี คงเป็นเพราะดีไซน์ที่อยู่เหนือกาลเวลาครับ เป็นเครื่องยืนยันว่า Yamaha มีความเชี่ยวชาญในการสร้างสรรค์รถมอเตอร์ไซค์ที่ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับรุ่นในตำนานอย่าง เอส อาร์ สี่ร้อย และ ที ดับเบิลยู สองร้อย ที่เราเคยทราบกันดีครับเพื่อนๆ